ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้โซดาจะมาโชว์ของดี มีอะไรจะมานำเสนอ วันนี้โซดาเป็นวันพิเศษกำลังจะออกไปซิ่งนอกบ้าน แต่ว่ากำลังจะทำผม ก็เลยจะมีอะไรมานำเสนอก็คือ นี่นะคะ มันเลิศมากๆเลย มันคือเหมือนคล้ายๆมงกุฎครอบผม อันนี้ปรับนะ อันนี้มันสามารถจะเป็นแบบว่าดัดได้ เพราะว่าแบบหัวเล็กหัวใหญ่อะไรเงี้ย นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูเลย นี่เราก็ครอบอย่างนี้ โอเค ครอบอย่างนี้เหมือนเป็นมงกุฎ ครอบอย่างนี้ก็คือได้แล้วใช่ไหม ก็คือโอเคแบบว่าออกจากบ้านได้แล้วอะไรเงี้ย บางทีเราก็อยากจะเอาแค่นี้พอ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวสดาจะมาทำเพิ่มเติม ก็คือว่าเริ่มเลยนะ คือจับผมหนึ่งช่อเล็กๆ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็สอดเข้าไปในห่วง สอดเข้าไปเลย แล้วก็ดึงผมออกมา ดึงผมออกมา สอดดีๆ สอดแล้วก็ดึงผมออกมาใช่ไหม แล้วก็อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน สอด แล้วก็ดึงผม สอดเข้าไปในห่วง แล้วก็ดึงผมออกมา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทำไม่ถนัด สอดแล้วก็ดึงสอดเข้าไปในห่วง ก็ดึงผมออกมา นี่ โอเคได้ละ แค่นี้ก็ได้แล้ว ถ้าทำแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าเราจะเอามากกว่านั้น ก็อีกข้างหนึ่งเหมือนเดิม เอาเยอะหน่อย คราวนี้เอาช่อเยอะหน่อย แล้วก็สอดเข้าไปในห่วง มองเห็นไหม แล้วก็ผมออกมา เหมือนเดิม แล้วก็อีกข้างหนึ่งผมเยอะหน่อย แล้วก็สอดเข้าไปในห่วง แล้วก็ผมออกมา แค่นี้ วันนี้เราจะทำแค่นี้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็จะเอาผมที่เหลือก็คือตรงเนี้ย ไปยัดเข้าไปในตรงนี้ ยัดยัดยัดเข้าไป แต่ว่าสดายังทำไม่ค่อยเก่ง ก็คือจะทำแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็สามารถไปเที่ยวได้แล้ว แล้วก็เหมือนแบบว่าดูน่ารักน่ารักแบบว่าไม่ต้องเข้าร้านเลย มันก็ดูสวยดี แต่ว่าเดี๋ยวไอ้ทำเก่งๆ เดี๋ยวจะลองมาทำแบบว่ายัดให้หมดให้ดู เพราะว่าทำอะทำได้ แต่ว่าเวลาทำแล้วมันจะออกยุ่งๆหน่อย เพราะเรายังทำไม่เป็นผมโซดาก็ยาวมากด้วย วันนี้มาแค่นี้ก่อน ใครชอบหรือว่าไงก็ไปหาซื้อได้นะจ๊ะ จริงๆมีแค่ห่วงแบบนี้ก็โอเคแล้ว สามารถทำได้แล้วเหมือนกัน โอเค วันนี้ไปก่อน อ๋อ อันนี้ประมาณที่เราซื้อมาประมาณ 450-500 นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้แพงหน่อยแต่ว่ามันทำได้หลายทรงแล้วมันก็ทนทานมากๆเลยสำหรับมีตั้งหลายสีอ่ะ มีแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โอเค ไงก็ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายจ้า